ไปไหนเนาะนะ
ไปเอาหลัวสมเอาท่านั่นเนาะ
เอาหลัวกะ
แม่บอกขอเป็นผักถู ไปย่ำบ้านนั้นไปอ่ะ
<laughs>
ออกเนาะ มันก็ยังเล่นของอีสานเนาะ
แตกเต็มเพชรเนี่ย ห่อบ่ากอกอะ
นะ ขอถุงหน่อย
เออ อ่ะ อ่ะ อ่ะ
แม่ละยำ
เออ ละยำ อีละยำหมอ แล้วมันยังมาตกบ่ว่าบ่ว่าเนาะแน่เนาะ
โอ้ น่าเสียของเลยอะ เดินมาว่าเดินเลยอะ
มันจะตัดเกียดเลย
เดินมาเนี่ย อันนี้
เขามัด เขามัด เขามัดไว้ก่อน มัดก่อน
แต่กี้เฮาไปผิดทางเหรอล่ะ
แม่น ตี้เฮาไปผิดทาง ตี้เก๊านี่เยอะมาก เก๊านี่หล่นปุ๊บปะปุ๊บปะปุ๊บปะเลย
หล่นจนว่าแตกอะ
อันนี้จะเป็นคลิปเก็บมะกอก 100 ล้าน
<laughs>
คลิปเก็บมะกอก 100 ล้านนะ เยอะมากอะ เยอะ เยอะในชนิดตี้แบบว่า เยอะ เยอะในชนิดตี้แบบว่าบ่จ้างเก็บเลยอะ นี่นะคะ มะกอก เยอะในชนิดที่แบบว่า เราเก็บแบบไม่รู้จะเก็บยังไงนะคะ นี่นะคะ เยอะนะคะ เยอะ เยอะ เยอะมากนะคะ นี่นะคะ เยอะในชนิดที่แบบว่าไม่รู้ว่าเราจะเก็บยังไงนะคะ
ว่าเขาจะเก็บหมดได้ยังไง
นี่นะคะ นี่นะคะ อู้ เต็มหมดเลยอะ ดู
ลากข้างหลังมันเต็มเลย
แม่น
อู้ น่ายำแตกเลย
น้องก็เอาตี้มันบ่แตกนะคะลูก เลือกเอาตี้มันบ่แตก
แลกกันยำ
ลากกันยำหม้อ
ว่าจะเสียวอ่ะ อยู่ใต้ต้นมันพอดีเลยอะ เนี่ย แล้วใน
อันนี้แตก แตกบ่ต้องเอา
ในห้องอ่ะ
เต็มแพทเลย นี่นะคะ
ไว้จะยำใส่มันจะ
มะกอก มะกอกนะคะ
มะกอกอันนี้
ดู เต็มเลยนะคะ เหมือนบ่มีใผมาเก็บเลยอะลูก
เออ นั่นเหรอ
มันจะอร่อยเหรอ
ก็นี่มันอันนั้นน่ะ
มันแตกบ่
บ่แตก ก็เนี่ย ก็นี่บ่แตกเลย จะกิน จะบางเกนจะแตก
เอ้ย แต่ว่ามันเยอะมาก นี่นะคะ
เออ นั่นน่ะ นั่นก็เต็ม
นี่นะคะ
สักหินน่ะแตกแน่ละ มีสิทธิ์แตก
นี่แตกนะคะ เราจะเลือกเอาที่ไม่แตกนะคะ
เดี๋ยวมันจะอยู่ได้ อยู่
เดี๋ยวจะอยู่ได้ไม่นาน นี่ก็แตกอยู่นะ
นี่ นี่เลย ไอ้ผู้แบบกองอันนี้ไงอะนะ
โอ้ ตกใส่หัวดังโบ๊ะ เออ อันนี้หมากหยังก่อ นี่นะคะทุกคน อันนี้ใช่ไอ้อันนี้หรือเปล่า ที่ว่ามันที่ว่าคนแก่แต่ก่อนที่ว่าเขาเอามาทำให้กินอะ แต่อยากกินนะ แต่ไม่ใช่ กลัวไม่ใช่อะ คือแบบ เนี่ย แต่กลัวไม่ใช่อะ ถามผู้รู้หน่อยนะคะ แต่ก็ไม่เอาไปนะคะ โยนทิ้งเหมือนเดิม
เนี่ย แต่แท้มันขี้โคลนนัก มันบ่มีเลยละ
ครับ
ฮะ
โห ดูสิทุกคน เหมือนไม่มีใครมาเก็บเลยอะ เนี่ย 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 เหมือนแบบไม่มีคนมาเก็บเลย ดูดิ แต่ก็เราจะพอแค่นี้นะคะ ปะ ปอกันลูก เด็ก อีแม่จะขี้รู้ตัว ป๊าด ดูสิ เหมือนไม่มีคนมาเก็บเลยต้นเนี้ย ดู โอ้ย พี่น้อง ช่วยกันดูหน่อยนะคะ ให้มันถึง 100 ล้านหน่อยค่ะ คลิปมะกอก 100 ล้านนะคะ คลิปเก็บมะกอก 100 ล้านวิว
ดู
เฮ้ย ฝากคนดู <laughs> ใช่เหรอ ฝากคนดูหรือฝากยายแท้ <laughs> เดี๋ยวไปแล้วนะคะ ปิดคลิปแล้วค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน